วิธีใช้ไมโครเวฟให้ปลอดภัย
ยังไงนะ
ข้อ 1 ไม่นำภาชนะที่เป็นโลหะเข้าไมโครเวฟ อย่างเช่น จานสแตนเลส จานอลูมิเนียม จานสังกะสี ช้อนส้อม เพราะมันจะเกิดปฏิกิริยากับคลื่นความร้อนในไมโครเวฟ และทำให้เกิดประกายไฟเป็นอันตรายได้ค่ะ ข้อ 2 ไม่อุ่นเครื่องดื่มที่อยู่ในแก้วกระดาษในไมโครเวฟ เพราะว่าความร้อนเนี่ยอาจจะทำให้แก้วยุบตัว กาวละลายตัว เกิดรอยรั่ว และเราก็อาจจะดื่มเครื่องดื่มที่มีความปนเปื้อนสารเคมีเข้าไปได้ ดังนั้นการที่เราจะดื่มเครื่องดื่มที่อยู่ในแก้วกระดาษให้ร้อนขึ้นเนี่ยก็แนะนำให้เทเครื่องดื่มใส่แก้วเซรามิกหรือภาชนะที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้แทนค่ะ ข้อ 3 ภาชนะพลาสติกที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ จะต้องมีระบุไว้ที่ภาชนะว่าสามารถเข้าไมโครเวฟได้ เพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกทั่วไปเนี่ย ภาชนะพลาสติกทั่วไปเนี่ย แล้วเราเอาเข้าไปในไมโครเวฟเนี่ยอาจจะทำให้พลาสติกละลายได้ แล้วก็สารที่อยู่ในพลาสติกเนี่ยก็จะแทรกซึมเข้าไปในอาหารทำให้เรากินสารเคมีเข้าไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ ข้อ 4 ไม่นำไข่ทั้งฟองเข้าไปในไมโครเวฟ เพราะว่าเวลาที่เราตอกไข่เนี่ยไข่อาจจะระเบิดได้ ถ้าจะปรุงอาหารด้วยไข่นะคะ ให้ตอกไข่ใส่ภาชนะก่อน แล้วก็ใช้ส้อมเนี่ยจิ้มไข่แดงให้เป็นรูค่ะ จึงจะปลอดภัยจากแรงระเบิด ข้อ 5 ใช้ฝาครอบอาหารในไมโครเวฟทุกครั้งเพื่อป้องกันการกระเด็น ข้อ 6 ไม่นำแผ่นฟอยล์ที่ใช้สำหรับห่ออาหารเข้าไมโครเวฟ เพราะจะทำให้เกิดประกายไฟได้ค่ะ ข้อ 7 เวลาที่จะหยิบอาหารออกจากไมโครเวฟ ให้ใส่ถุงมือทุกครั้งเพื่อป้องกันความร้อนนะคะ ข้อ 8 เวลาอุ่นอาหารในไมโครเวฟเพื่อสุขภาพเราควรจะอุ่นให้ร้อนและสุกทั่วถึงค่ะ ข้อ 9 การอุ่นอาหารสำเร็จรูปให้อุ่นตามเวลาที่กำหนดไว้บนบรรจุภัณฑ์นะคะ นั่นก็คือวิธีใช้ไมโครเวฟให้ปลอดภัย รู้ไว้ก่อนใช้ไมโครเวฟค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ